เต้นครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติ ต่ออาชีพมาก ๆ เลยครับ ที่เราได้จัดงานดีๆ แบบนี้ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานการกุศลครับที่ แบงค์รู้สึก อยากจะ ให้แฟนคลับทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ก็เรียกได้ว่า เราลิเกเนาะชื่องานเลยครับลองไลลิเกลองรักลิเกมา เป็น main ในในครั้งนี้ แต่ว่าไม่ได้มีแค่ลิเกอย่างเดียวครับ มีโขน มีพี่พี่ drag queen นะครับมาร่วมโชว์สร้างผลงานมอบความสุขให้กับท่านผู้ชมด้วยในงานครั้งนี้
ก็คือเป็นวาไรตี้พื้นบ้านไทยเลย
ถูกต้องครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลยครับ
จริงๆพอมาเล่นกลางเมืองเงี้ยปรับมันต้องปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อให้ถูกคนพื้นที่อะไรเงี้ย
จริตคนดู
จริงๆแล้วไม่ยากเลยครับ เราตั้งใจอยากจะนำเสนอความเป็นไทยอยู่แล้ว เพราะว่า เราก็ลิเกเนาะมันมันมีความหลากหลายอยู่แล้วครับ มันคือโชว์ แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่อยู่ในกรุงเทพก็ต้องเคยชมไลฟ์แล้วก็ต้องเคยดูลิเกผ่านมาบ้างแล้ว หรือท่านใดที่ยังไม่เคยชมเลย อยากจะลองชมครั้งแรก เราก็จะนำเสนอในรูปแบบของลิเกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่แน่นอนว่าเราก็จะเสิร์ฟอะไรที่มันกำลังเป็นไวรัลหรืออะไรก็ตามที่สามารถเรียกเสียงหัวเราะ ให้กับท่านผู้ชมได้ แล้วก็จะแทรกเข้าไปในโชว์ครับ
เรื่องราวมันต้องปรับให้ทันสมัยขึ้นไหมเป็น
จริงๆมันไม่จำเป็นต้องปรับนะครับ เพราะว่าลิเกก็เหมือนกับละครนะครับ เรา เราตั้งใจอยากจะนำเสนอเรื่องอะไร เราอยากจะเล่าเรื่อง โชว์วันนั้นเรื่องไหน เราก็เล่าแต่ว่าเราแค่ทำให้โชว์เนี่ยมันดูสนุกน่าตื่นเต้น เล่ายังไงให้คนสนใจ และเล่ายังไงให้คนได้เห็นเสน่ห์ของความเป็นไทย เพราะว่าในขณะที่เราโชว์อยู่เราก็ต้อง นำเสนอ ถ่ายทอด นะครับของความเป็นลิเกแท้ๆให้ทุกคนได้ซึมซับกันด้วย
แต่คนคาดหวังกับความอลังการทั้งเรื่องชุดและเรื่องโชว์ตรงนี้แบงค์เตรียมไว้แค่ไหน
แน่นอนครับด้วยสถานที่นะครับเป็นอะไรที่ทุกคนบอกโอ้ตื่นเต้นอยู่แล้ว นี่คือครั้งแรกเลยกับที่ศรรามน้ำเพชรได้มาแสดงลิเกที่ห้างยูเนียนมอลล์นะครับลาดพร้าวคือแบบกลางใจเมืองเลยนะครับ ก็ เรื่องชุดหน้าผมเนี่ยเราเต็มที่อยู่แล้วทุกคนอยากสวยทุกคนอยากหล่อเราจัดเต็มอยู่แล้วครับ
ตัดใหม่
เรื่องชุดใหม่อะไรนะฮะจริงๆแล้วคุณแม่สั่งไว้เยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่า
เออเออ อ๋อเตรียมไว้แล้ว
แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะมีแน่นอนครับ อย่างน้อยก็หนึ่งถึงสองชุดต้องมีครับ
อืมก็
ใช่ครับ ก็อย่าง
ก็คืออย่างวันแรกเป็นลิเก
ครับ
วันที่สองเป็นโชว์เป็นคอนเสิร์ต
อันที่สองก็
วันที่สองเป็นคอนเสิร์ตครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างอันในส่วนของวันที่สองมันจะแตกต่าง
วันที่สองเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับก็จะทุกคนจะได้ฟังเพลงเพราะๆฟังเพลงสนุกสนุกแล้วเราก็จะมาเต้นมากรี๊ดกันไปด้วย เพราะว่าจะคนละ feel กับชมลิเกอยู่แล้วลิเกเราเหมือนดูละครนะครับแต่ก็มีช่วงที่แบบได้หัวเราะได้อะไรได้ครับแต่คอนเสิร์ตเนี่ยเรียกได้ว่าเราสามารถเรียกเสียงกรี๊ดได้ตั้งแต่เพลงแรก จนเพลงสุดท้ายได้เลย
จะ
ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งครับ
จะมีเพลงใหม่ๆอ่ะที่คุณแฟนคลับยังไม่ได้ฟังได้จะได้ฟังกันบ้างไหมบนเวทีนี้
เออแบงค์ว่าอาจจะมีนะครับ เพราะว่าด้วยระยะเวลาก็ประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับแบงค์ก็มีแผนที่คิดว่าน่าจะ อ่ายังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับและเชื่อว่าสนุกอย่างแน่นอนครับ
อืม อืม
ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ
อย่างโปรเจกต์นี้มันเป็นสารตั้งต้นของซอฟต์พาวเวอร์มันประสบความสำเร็จแล้วมันต่อไปมันมีการพูดคุยต่อไหมว่าจะสานต่อไปเพื่อให้แบบว่าไม่จมไม่หายอะไรอย่างเงี้ย
แบงค์เชื่อว่า ตอนนี้มีการจัดตั้งนะครับอนุกรรมการนะครับแบงค์ก็เป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้าน ศิลปะการแสดงแบงค์เชื่อว่าเมื่อมีการจัดตั้งมาแบบนี้เนี่ยต้องมีการต่อยอดอย่างจริงจังอย่างแน่นอนมีการวางแผนการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้สู่ระดับสากลโดยเฉพาะลิเกครับอย่างที่แบงค์ตั้งเป้าเอาไว้ตอนนี้แบงค์อยากจะผลักดันลิเกให้ go inter ให้ได้จะด้วยวิธีใดก็ตามจะด้วยในรูปแบบไหนหรือผ่านแพลตฟอร์มไหนก็ตามแบงค์ก็ปักธงไว้แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนที่เราก็จะต้องสร้างผลงานไปเรื่อยๆในทุกๆด้านทุกๆโอกาสที่แบงค์ได้รับและก็ ก็ต้องได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางภาครัฐด้วยรวมไปถึงแฟนคลับทุกคนด้วยครับที่ให้การ support และก็สนับสนุนเรามาโดยตลอด
จริงๆลิเกมันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้จริงๆใช่ไหมแบงค์ในแนวในแนวทางในการทำงาน
แบงค์เชื่อว่าลิเกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้นะครับก็เหมือนกับโขนนะครับระดับโลกนะฮะ ชาวต่างชาติชอบมากๆลิเกก็เช่นกันครับด้วยเครื่องแต่งกายการรำการร้องนะครับที่มีแบบแผนหรือการเล่าเรื่องที่ dialogue ที่เป็นธรรมชาตินะครับให้คนเข้าถึงได้ง่ายสื่อสารเข้าใจได้ง่ายนะครับมีความหลากหลายทางภาษาด้วยนะภาษากายหรือว่าภาษาพูดภาษาร้องแบงค์เชื่อว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะหลากหลายครับแต่แค่ว่าเราจะต้องมีการวางแผนหรือมีการคิดที่เราจะทำยังไงล่ะที่จะให้เข้าถึงชาวต่างชาติ ได้มากขึ้นหรือทำให้ชาวต่างชาติเข้าถึงลิเกได้ง่ายขึ้น
อย่างตอนนี้ในแผนอนุกรรมการของเรามันไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออไปถึงเออไปถึงขั้นไหนละ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่เราเตรียมไว้ว่ามันจะ
เออมันจะต้องรูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
ก็มีการประชุมมาบ้างแล้วนะครับแต่แบงค์ก็ว่าตอนนี้เป็นการแบบวางแผนครับแต่เร็วๆนี้คิดว่าน่าจะได้เริ่มเริ่มทำงานใช่ครับเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
รอติดตามได้เลย
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
พี่ก็ถามอีกเรื่องนึง
ค่ะล่าสุดกับเหตุการณ์ของลำไยเห็นว่าเกิดเหตุการณ์วันนั้น
ครับ
เออเราวิดีโอคอลไปให้กำลังใจ
แบงค์มีโทรไปหาลำไย
เอ่อก็มี ก็มีการติดต่อไปนะครับวิดีโอไปเออให้กำลังใจน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าแบงก์ก็เคยร่วมงานกับน้องเหมือนกันนะครับเราแสดงละครด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ มีแต่ที่แน่ๆเราก็ต้องก็ต้องเข้าใจนะครับกับเหตุการณ์ต่างๆคือทุกคนก็ต่างล้วนมีเหตุผลแต่จากที่แบงค์ได้ร่วมงานกับน้องเนี่ยน้องเป็นน้องคนหนึ่งเลยที่เราเล็งเห็นถึงความตั้งใจในการทุ่มเทการทำงานและก็นิสัยน้องก็คือเป็นน้องสาวคนหนึ่งที่นิสัยดีมากๆนะครับและน้องมีความตั้งใจแบงค์เชื่อเสมอครับว่าคนเราอ่ะถ้าเราทุ่มเทกับงานและเราเป็นคนดีจริงๆนะครับ เราก็จะมีคนรัก แล้วก็มีคน support มีคนจ้างงาน ชีวิตก็จะประสบแต่ความเจริญ ประสบแต่ความสำเร็จ
แต่ตอนที่เราวิดีโอคอลไปเราสัมผัสได้ไหมว่าน้องเขา down แค่ไหนหรือว่าเขาแบบเครียดอะไรยังไง
แบงค์เชื่อว่าน้องได้รับกำลังใจแบบเต็มร้อยอยู่แล้ว ไม่ว่าจากคนใกล้ชิดนะครับ หรือจากเพื่อนๆ รวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงนะครับ ที่ได้เคยร่วมงานกัน เราได้รับได้รับกำลังใจอยู่แล้วแน่นอนครับ สถานการณ์ที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันกระทบกระเทือนจิตใจอย่างแน่นอนนะครับ จะ จะทางไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแบงค์เชื่อว่าด้วยความที่เป็น น้องเนาะมีประสบการณ์ในการทำงาน และก็มีกำลังใจเกินร้อย เชื่อว่าน้องเนี่ยต้องผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้
อืม
ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นล้วนเป็นบทเรียนล้วนเป็นประสบการณ์ ของของตัวเรา
อืม
นะครับ
อย่างที่มามาได้ร่วมงานแล้วเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนบอกว่าน้องค่อนข้างที่จะ friendly ทุกคนหมายถึงว่า
สุดๆเรา
ใส่ใจทุกคนไม่ว่าจะเล็กจะน้อยหรือว่าไม่ว่าตำแหน่งไหนในกองอะไรอย่างเงี้ย
เราคือน้องเฮฮาแบบสุดๆเลยครับ คือ แม้แต่ตอนที่แบบถ่ายละครด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ในขณะที่ถ่ายทำอยู่อ่ะเราก็ยังมีการแบบแซวเล่นขำสนุกสนาน ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับด้วยความที่แบบน้องน่ารักและก็ friendly จริงๆ อย่างที่ทุกคนรู้กัน ไม่เคยมีใครบอกว่าน้องหยิ่งเข้าถึงยากไม่มีครับแม้สัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับว่าน้องเป็นคนน่ารัก friendly มากๆ
ก็คือวันนั้นเราที่ได้คุยก็ให้กำลังใจน้องเรียบร้อย
ให้กำลังใจน้องครับ เพราะว่ารู้ว่าโหทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าตารางงานน้อง
อ่าอ่า
มีทุกวันครับ
อ่า
น้องไม่มีเวลามาเสียใจกับตรงนี้ ไม่มีเวลามาคิดมากกับตรงนี้อยู่แล้ว เพราะน้องต้อง move on แล้วก็ต้องไปทำโชว์ให้กับแฟนๆที่รอคอยอยู่ในทุกๆงาน
แต่วันแต่วันนั้นน้องก็สื่อสารได้แบบว่าคุยไม่ได้มีน้ำตาไม่ได้แบบว่า
ครับ ก็น้องก็มีรอยยิ้ม
เออ
มีรอยยิ้มแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ รับกำลังใจจากจากแบงค์ส่งกำลังใจไปให้น้อง
อ่าในฐานะแบงค์เองที่แบงค์เป็นหัวหน้าคณะเหมือนกันถ้ามันต้องเจอเหตุการณ์นี้แต่มันมีงานทุกวันอ่ะมันจะต้องทำยังไงอ่ะหลังกล้องเราคือร้องไห้แต่ว่าหน้ากล้องเราต้องมอบความสุขอ่ะมันจะผ่านตรงนี้ไปยังไง
แล้วก็ต้องแบ่งนะครับ คือเราจะเอามาปนกันไม่ได้ครับ งานก็คืองาน ปัญหาก็คือปัญหา เราจะเอาปัญหามาเอามาคิดในเวลาทำงานไม่ได้ เพราะว่าทุกคนที่มารอชมเราอะครับ เขามารอเสพผลงานเรา โดยที่เขาไม่รู้ว่าเราเจออะไรบ้าง หรือประสบปัญหาอะไรอยู่ ซึ่ง การที่เราจะเอาความเครียดของเราเนี่ยมา มาให้ทุกคนได้ได้ได้ซึมซับไปมันก็ไม่ถูกต้องครับ เราก็ต้องเก็บเอาไว้ในเวลาทำงาน เราต้องมอบความสุขเต็มที่
อืมอืม
มอบความสุข มอบรอยยิ้มให้กับทุกคน ได้กลับรับความสุขกลับบ้านไปนะครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้น
อืม
ตั้งสติ
อย่างไรคนบอกว่าเจอดราม่าขนาดนี้ทำไมถึงไม่ยกเลิกงานในฐานะที่แบงค์มีตารางงานแน่นทุกวันเนี้ยมันสามารถทำได้ไหมหรือว่ามัน
มันคือความรับผิดชอบนะครับมันคือความรับผิดชอบทั้งผู้จ้างงานก็เขาก็ตั้งใจไปแล้วที่อยากจะจัดงานและเราผู้ที่รับจ้างเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะไปแสดงอยู่แล้วอันนี้มันเป็นมันอุบัติเหตุก็จริงครับแต่ว่าแบงค์คิดว่ามันไม่มีเหตุผลตรงไหนที่เราจะต้องมายกเลิกงานสุดท้ายแล้วมันคือสปิริตของนักแสดงและก็คือความรับผิดชอบของศิลปิน แล้วก็เป็นความรับผิดชอบของผู้จ้างงานด้วยแน่นอนครับว่าในขณะที่เรา เจอปัญหาครับ แต่เราก็ต้องสู้กับงานนะครับความรับผิดชอบมันต้องมาก่อนนะสำหรับแบงค์นะครับเรื่องปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังแต่ความรับผิดชอบต้องมาก่อนถ้าไม่อย่างนั้นถ้าคุณขาดความรับผิดชอบแน่นอนครับมันอาจจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นก็ได้
แบงค์ได้ยินข่าวครั้งแรกแบงค์ตกใจไหม
<laughs> ก็ตกใจครับตกใจเราก็ เชื่อว่า เหมือนกันทุกคนนะครับที่ที่ได้ทราบข่าวนี้แต่แน่นอนครับเรา เราเชื่อมั่นในตัวน้องและก็รู้จักน้องเนี่ยจากการทำงานร่วมกันอยู่แล้วเพราะ
แปลกใจไหมจากจุดเล็กๆจุดหนึ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดระดับประเทศขนาดนี้
ก็ไม่แปลกครับเพราะว่าน้องก็เป็นศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยนะครับมีแฟนคลับทั่วประเทศนะครับผลงานน้องก็ทุกคนเป็นที่รู้จักอยู่แล้วน้องทำหน้าที่มอบความสุขให้กับแฟนเพลงมาหลายปีมากๆก็เลย อยากให้โอกาส นะครับให้น้องได้อธิบายให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติ นะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินอย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าอะไรเป็นยังไงให้เวลานะครับ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ละกันทุกอย่างล้วนมีความจริงและก็มีเหตุและผลอยู่เสมอ